ค่ะในวัด ใครที่เป็นสายมูนะคะ ไปวัดนี้ก็จะได้เคารพหลังคาประดับด้วยทองคำบริสุทธิ์นะคะ วิจิตรงดงามมากๆเลยค่ะ มหาวิหารแห่งนี้นะคะ มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองในประเทศ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาไปชมความงามของวัดจันทร์ตะวันตกนะคะ วัดจันทร์ตะวันตกอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกอยู่รอบๆวัดค่ะ และก็ตะวันตกนะคะ ก็จะตั้งชื่อตามหมู่บ้านที่อยู่ทิศตะวันตกค่ะ มหาวิหารสมเด็จองค์ประถมจันทร์ค่ะ ตามต้นไม้นะคะ ต้นจันทร์ที่ขึ้นและหลวงปู่สุน และก็ไปชมความงามของวัดจันทร์ตะวันตกด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเอาปีพศสองพันสี่ร้อยค่ะ วัดและก็บ้านเรือนรอบๆวัดนะคะ ก็พังเสียหายค่ะ แล้วก็ชาวบ้านนะคะ แถวนั้น กันตรงกลางค่ะ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่แล้วก็มีสถาปัตยกรรมอันวิจิตรงดงามมากเลยนะคะ ที่โดดเด่นนะคะ ก็จะเป็นชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธานะคะ ก็ได้มอบที่ดินเป็นจำนวน สิบหก ไร่สามงานให้ค่ะ เพื่อสร้างวัดนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดหลังคาประดับด้วยทองคำบริสุทธิ์นะคะ วิจิตรงดงามมากๆเลยค่ะ มหาวิหารแห่งนี้นะคะ มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองในประเทศไทยค่ะ รองจากมหาวิหารพระศรีรัตนศาสดารามวัดพระแก้วนะคะ วัดจันทร์ตะวันตกนะคะ ก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ของจันทร์ค่ะ ตามต้นไม้นะคะ ต้นจันทร์ที่ขึ้นธาตุและประดิษฐานค่ะ และรูปหล่อหลวงปู่สุนด้วยนะคะ ใครที่มีโอกาสไปจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็อย่าลืมแวะไปกราบสักการะกันตรงกลางค่ะ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่แล้วก็มีสถาปัตยกรรมอันวิจิตรงดงามมากเลยนะคะ ที่โดดเด่นนะคะ ก็จะเป็นภายในวัดก็จะมีประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้หลายอย่างค่ะในวัด ใครที่เป็นสายมูนะคะ ไปวัดนี้ก็จะได้เคารพก็จะหาที่สร้างวัดใหม่ค่ะ ซึ่งจะสร้างตรงข้างแม่น้ำค่ะ จนกระทั่งนะคะ นายเทศและนายทองคำค่ะ อยู่รอบๆวัดค่ะ และก็ตะวันตกนะคะ ก็จะตั้งชื่อตามหมู่บ้านที่อยู่ทิศตะวันตกค่ะ มหาวิหารสมเด็จองค์ประถม บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ก็จะหาที่สร้างวัดใหม่ค่ะ ซึ่งจะสร้างตรงข้างแม่น้ำค่ะ จนกระทั่งนะคะ นายเทศและนายทองคำค่ะ ที่พศใดก็ไม่มีหลักฐานค่ะ แต่ก็อาจจะสร้างสวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะนุโลกค่ะ ตั้งอยู่ตรงสะพานสุพรรณกัลยานะคะ แล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดจันทร์ตะวันออกค่ะ โดยมีแม่น้ำน่านนะคะ ชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธานะคะ ก็ได้มอบที่ดินเป็นจำนวน สิบหก ไร่สามงานให้ค่ะ เพื่อสร้างวัดนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดจันทร์ค่ะ ตาม ต้นไม้นะคะ ต้นจันทร์ที่ขึ้นสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งไอ้ไข่วัดเจดีย์พระพิฆเนศและพระประธานของทางวัดเองค่ะ แล้วก็ยังมีหลวงพ่อทองไหลมา พระพุทธรูปอุ้มบาทนะคะ ประทับยืนค่ะ ด้านหลังองค์พระนะคะ ก็จะมีพระพุทธเจดีย์สระหลวงค่ะ สถานที่บรรจุพระบรมสารีริก ภายในวัดก็จะมีประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้หลายอย่างค่ะในวัด ใครที่เป็นสายมูนะคะ ไปวัดนี้ก็จะได้เคารพ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ ซึ่งเป็นมหาวิหารขนาดใหญ่ค่ะ สร้างขึ้นด้วยศิลปะไทยประยุกต์นะคะ แล้วก็ผสมผสานศิลปะล้านนาค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งไอ้ไข่วัดเจดีย์พระพิฆเนศและพระประธานของทางวัดเองค่ะ แล้วก็ยังมีหลวงพ่อทองไหลมา พระพุทธรูปอุ้มหลังคาประดับด้วยทองคำบริสุทธิ์นะคะ วิจิตรงดงามมากๆเลยค่ะ มหาวิหารแห่งนี้นะคะ มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองในประเทศก็จะหาที่สร้างวัดใหม่ค่ะ ซึ่งจะสร้างตรงข้างแม่น้ำค่ะ จนกระทั่งนะคะ นายเทศและนายทองคำค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ พศใดก็ไม่มีหลักฐานค่ะ แต่ก็อาจจะสร้างละหลวงปู่สุน และก็ไปชมความงามของวัดจันทร์ตะวันตกด้วยนะคะ และหลวงปู่สุน และก็ไปชมความงามของวัดจันทร์ตะวันตกด้วยนะคะ หลังคาประดับด้วยทองคำบริสุทธิ์นะคะ วิจิตรงดงามมากๆเลยค่ะ มหาวิหารแห่งนี้นะคะ มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองในประเทศจันทร์ค่ะ ตาม ต้นไม้นะคะ ต้นจันทร์ที่ขึ้นนุโลกค่ะ ตั้งอยู่ตรงสะพานสุพรรณกัลยานะคะ แล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดจันทร์ตะวันออกค่ะ โดยมีแม่น้ำน่านนะคะ ก็จะหาที่สร้างวัดใหม่ค่ะ ซึ่งจะสร้างตรงข้างแม่น้ำค่ะ จนกระทั่งนะคะ นายเทศและนายทองคำค่ะนะคะ ซึ่งเป็นมหาวิหารขนาดใหญ่ค่ะ สร้างขึ้นด้วยศิลปะไทยประยุกต์นะคะ แล้วก็ผสมผสานศิลปะล้านนาค่ะ และหลวงปู่สุน และก็ไปชมความงามของวัดจันทร์ตะวันตกด้วยนะคะ อยู่รอบๆวัดค่ะ และก็ ตะวันตกนะคะ ก็จะตั้งชื่อตามหมู่บ้านที่อยู่ทิศตะวันตกค่ะ มหาวิหารสมเด็จองค์ประถม ภายในวัดก็จะมีประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้หลายอย่างค่ะในวัด ใครที่เป็นสายมูนะคะ ไปวัดนี้ก็จะได้เคารพขึ้นพร้อมๆกับการสร้างเมืองพิษณุโลกนะคะ ซึ่งเดิมวัดนี้มีชื่อว่าวัดรังเงินค่ะ หลังจากที่ถูกเพลิงไหม้นะคะ รังมหาวิหารสมเด็จองค์ประถมค่ะนี่ค่ะ สีเหลืองอร่ามงดงามมากๆเลยค่ะ วัดจันทร์ตะวันตกสร้างขึ้นเมื่อปีละหลวงปู่สุน และก็ไปชมความงามของวัดจันทร์ตะวันตกด้วยนะคะ ภายในวัดก็จะมีประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้หลายอย่างค่ะในวัด ใครที่เป็นสายมูนะคะ ไปวัดนี้ก็จะได้เคารพ ภายในวัดก็จะมีประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้หลายอย่างค่ะในวัด ใครที่เป็นสายมูนะคะ ไปวัดนี้ก็จะได้เคารพพศใดก็ไม่มีหลักฐานค่ะ แต่ก็อาจจะสร้างขึ้นพร้อมๆกับการสร้างเมืองพิษณุโลกนะคะ ซึ่งเดิมวัดนี้มีชื่อว่าวัดรังเงินค่ะ หลังจากที่ถูกเพลิงไหม้นะคะ รังจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ที่ชาวพิษณุโลกให้ความเคารพนับถือค่ะ มหาวิหารสมเด็จองค์ประถมค่ะนี่ค่ะ สีเหลืองอร่ามงดงามมากๆเลยค่ะ วัดจันทร์ตะวันตกสร้างขึ้นเมื่อปีจันทร์ค่ะ ตามต้นไม้นะคะ ต้นจันทร์ที่ขึ้นนุโลกค่ะ ตั้งอยู่ตรงสะพานสุพรรณกัลยานะคะ แล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดจันทร์ตะวันออกค่ะ โดยมีแม่น้ำน่านนะคะก็จะหาที่สร้างวัดใหม่ค่ะ ซึ่งจะสร้างตรงข้างแม่น้ำค่ะ จนกระทั่งนะคะ นายเทศและนายทองคำค่ะนะคะ ซึ่งเป็นมหาวิหารขนาดใหญ่ค่ะ สร้างขึ้นด้วยศิลปะไทยประยุกต์นะคะ แล้วก็ผสมผสานศิลปะล้านนาค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เอาปีพศสองพันสี่ร้อยค่ะ วัดและก็บ้านเรือนรอบๆวัดนะคะ ก็พังเสียหายค่ะ แล้วก็ชาวบ้านนะคะ แถวนั้น กันตรงกลางค่ะ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่แล้วก็มีสถาปัตยกรรมอันวิจิตรงดงามมากเลยนะคะ ที่โดดเด่นนะคะก็จะเป็นโลกค่ะ ตั้งอยู่ตรงสะพานสุพรรณกัลยานะคะ แล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดจันทร์ตะวันออกค่ะ โดยมีแม่น้ำน่านนะคะจันทร์ค่ะ ตาม ต้นไม้นะคะ ต้นจันทร์ที่ขึ้นสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งไอ้ไข่วัดเจดีย์พระพิฆเนศและพระประธานของทางวัดเองค่ะ แล้วก็ยังมีหลวงพ่อทองไหลมา พระพุทธรูปอุ้มของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ที่ชาวพิษณุโลกให้ความเคารพนับถือค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ หลังคาประดับด้วยทองคำบริสุทธิ์นะคะ วิจิตรงดงามมากๆเลยค่ะ มหาวิหารแห่งนี้นะคะ มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองในประเทศไทยค่ะ รองจากมหาวิหารพระศรีรัตนศาสดารามวัดพระแก้วนะคะ วัดจันทร์ตะวันตกนะคะ ก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ของนะคะ ซึ่งเป็นมหาวิหารขนาดใหญ่ค่ะ สร้างขึ้นด้วยศิลปะไทยประยุกต์นะคะ แล้วก็ผสมผสานศิลปะล้านนาค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ไทยค่ะ รองจากมหาวิหารพระศรีรัตนศาสดารามวัดพระแก้วนะคะ วัดจันทร์ตะวันตกนะคะ ก็ถือว่า